ก็ถูกต้องเพราะว่ามันก็ผ่านมาสามเดือนละ ครั้งที่สามนับอีกสามเดือนก็คือเดือนตุลา
โอเค
หรือเดือนพฤศจิกาคงจะเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
จะเจอเมืองกาญ
เออลอยกระทง
จะเจอเมืองกาญเลยเนี่ย
อาจจะไปลอยกระทงเมืองกาญก็ได้
อ่าเป็นสถานที่เนาะ
แม่น้องเพื่อนคือเวลาที่สองก็คือ
สามเดือนนี้คืออย่างของพวกกรุงเทพบ่
สถานที่นับตั้งแต่มือนี้ไปอีกสาม
อ๋อของพวกกรุงเทพมันบ่นี่
ครับไปกรุงเทพ
วัชระไหนบ้าง
มึงมีเมืองกรุงเทพเพื่อที่มาก
กาฬสินธุ์
เกี่ยวอันกันสินก็คือ
กันมา
เหรอ
เรียกรุ่นปีละครั้งแมันบ่
กาฬสินธุ์นี่ได้สองครั้ง
วัชระไปยะโทบ่
สับสนฉันกำลังสับสนไง
เพราะกรุงเทพเขาจะนัดเจอกันทุกสามเดือน
อ๋อ
เออ
อ๋อสิริพันธ์นาเตะบอลเก่งกันบ่
อ่าโถมัน
เคยมีผู้สาวอันสวยๆนั่นบ่
เนาะ
อ๋อที่ไปที่ไปแต่งงานกับอันหมู่เจ้าของนั่นน่ะ
เป็นว่าที่เดี๋ยวเดือนตุลาจะแจ้งข่าวทราบเรื่องนึงว่านัดกันเมื่อไหร่
โอ้ยกินฮอดกินฮอดที่ไสเนี่ย
เอาเพื่อนเราฝูง เอาเพื่อนฝูงเป็นผัวเป็นเมีย
โอ้ยเสียดายเนาะเสียดายเสียดาย เออ นี่ละเห็นบักไอ้โทรหากับฟ้าวมาทันทีเลยนี่หนีถิ่งหนีงานมาเลยเนี่ย
โอ้
หนีเมียมันหนีงาน
เมีย
เออ
แล้วพวกของนึงล่ะ
เออมาสังสรรค์
เนาะ
ฮะ
ไอ้ปุ๋มไม่ไงไอ้ปุ๋มติดต่อไปหรอ
มีหลายคนอยู่นี่มีอาสามีบักไอ้บักหมีบักเตี้ยอย่างนี้นี่หลายสารพัดเลยเนี่ย
น้ำโขงนี่
เออผู้สาวก็หลายอยู่เขาจำชื่อบ่ได้
ผู้สาวหกคน
มีน้ำโขงมีสาวบีสาวตีสาว
สาวรักสาวหมู
กิ๊ก
อ๋อ
เป็นน้องๆมีน้องๆ
สาวหมูสาวติ๊ก
อันพวกห้องหนึ่งพี่น้องฉันเดี๋ยวฉันจัดการ
ครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
ก็ห้องหนึ่งอยู่กรุ
เดี๋ยว
้
งเทพตั้งเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก็ภาษากันพูดคือข้าวไงเนี่ย
อ้าวเพิ่งไปอยู่
เฮ้ยอย่างนั้นนี่นับเป็นห้องหนึ่งเหรอวะ
เอาเอาเอา
ไหนวะ
มึงหน่วยวัชระสิริพันธ์
อยู่วิชระ
อ๋อหนุ่ยวัชระ
อ่าไอเองจำได้ปะ
หนุ่ยวัชระอยู่ใส่เดียวนี่
เออเป็นไงเพื่อนสบายดี
แถว
นะตัวยุทธไซมาเนี่ย
เอาวัชระสงกรานต์เหมือนกับไก่อยู่เป็นบ่
เออสงกรานต์เดี๋ยวปีก่อนหน้านี้มันไปอยู่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยข้างหน้าประมาณเดือนตุลาจะนัดกันอีกเทื่อนึง
ฮะ
เดี๋ยวจะแจ้งข่าวให้ทราบแล้วต้องไม่เลยนะ
ก็บอกว่าไปบ้านอ้ายอย่างนะ
พอเขาต้อง
มันอยู่ติดโก้มันฝ่ายทุ่งหนียังไง
เอ่อเดี๋ยวเทื่อหน้าเขานัดวันเสาร์เทื่อหน้ามามาวันเสาร์ ตอนนี้มันชุลมุนเออ ต้องมาบ่มาว่าอะไรหรอกเพราะว่าไผขาดไผขาดนี่ตัดสิทธิ์ทั่วเป็นหมู่เลย
เออ
ข้างหน้าข้างหน้าเขามีนโยบายว่าไผขาดนี่ตัดสิทธิ์ทั่วเป็นหมู่ เพราะว่าจะบ่ได้รับการติดต่อจากเพื่อนฝูง
นี่เด็ดขาด
เอาสิเล่นมา เออเพราะว่าซุ่มคนละซุ่มอยู่กาฬสินธุ์ประเทศน่าเกลียดมากมันฉลองกันวงที่คิดฮอดพวกเขา
นี่
เขาเขาพวกคนต่างถิ่นเขาต้องร่วมกันให้ให้มันประชด ให้มันเหมารถให้มันเหมารถทัวร์ลงมากับกรุงเทพไหม
โอ้ ประกาศเด็ดขาด
ไม่ไก่นะ
น่าเอาไว้ข้างหน้าเจอกัน
มันอยู่ไอ้
ไทยทีวีไทยทีวีไทย
ทีวีทีวีไทยทีวีไทย
โอ้มามามาสมุเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยว
เป็นพิธีกร
ใช่นะ
มาแคววะ
เอาที่เขาจะแจ้งให้ทราบล่วง
เออนั่นแหละแล้วบอก
แถว
หน้าก่อนหนึ่งเดือน
แถวมันมาม่าวะนี่มันอยู่กรุงเทพเพื่อน
ประมาณต้นเดือนตุลาได้
เออจัดรายการสดอยู่
ประมาณปลายเดือนตุลาเขาต้องเจอกันเพราะว่าเขาต้องการ
พูดดีพูดดีเด้
ว่า
เออ
สังสรรค์นี่แหละ
เด็กกันเด็กไอ้
ถือว่าเป็นกิจกรรมเลี้ยงรุ่นแล้วกัน
ย่างสลาก
เอ่า
โค้งโค้งย่างตลาด
เพราะว่าหันเขาบ่ลง
ของย่างตลาด
ในนั้น
มันสิบ
เอา
เออ
สิบเจ็ดปีแล้วบ่เจอกัน
มันไปเป็นพิธีกรแนวไหนมันมันดับวัตถุนั่นเหรอ
พิธีกร
เพราะว่าหน้าตามันก็สิ
พิธีกรเด้
มันไปสมัครเป็นพิธีกรอยู่รายการไทยมุ่ง
เฒ่าลงเฒ่าลงแล้วมันต้องเจอ
ไทยมุ่ง
เออนมขึ้นนมขึ้นนะ
เรา ปรากฏว่ามัน
นี่ลูกน้ำเด็ก
เดี๋ยว
ผ่านแล้วมันก็เลยมาเห็นรายการบ้านทีวีไทยออกอากาศประมาณสองทุ่มสิบถึงสอง
เดี๋ยวต้นเดือนตุลาปลายเดือนตุลาเจอกัน โอเคนะครับผม
อ่า
ทุ่มยี่สิบ
เสาร์อาทิตย์
สิบนาที เอาทิตย์สิบนาที
แป๊บเดียว
เอาก็โอเคก็ยังสิ
อ่า
อะไรวะ
เริ่ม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 มาเขาเริ่มมาเขาคนเรามันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นก่อน
เดี๋ยวบักปิ่มนี่
ปิมเออ
อ่าพิธีกรไม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมมา
ไม่ได้ว่าปิมบ่
บอกว่าบอกวัชระ
แต่ปิมมันซื้อยังไหมซื้อจริงมันไหม มากกว่าเลย
บ่มามันอยู่ชลบุรี
โอ้
มึงบ่นัดเขาล่วงหน้าซะละ
เฮ้ยโทรบอกมันแล้ว บ่บอกลุงลางเลยว่าสมัยที่หูที่โทรมากูเนี่ย
อ๋อตุลานี่ล่วงหน้าแล้วบอกเรื่องตุลาเนี่ยล่วงหน้าเป็นสามเดือนเลยเนี่ยบอกเลย
เออ
ล่วงหน้าเลยตุลาเลยสิ้นเดือนไปกาญจนบุรียังบอก
ล่วงหน้ากันสองเดือนบอกล่วงมา เออสองเดือนเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ที่มากลางให้เรานัดมึงเลย
อ๋อนัดมือเลยกันเลยตัว
หาหาหามือเลยกำหนดเลย บอกล่วงหน้า
มันมียี่สิบสามตุลาเด้
ไปกินมึง
เออแม่ให้ยี่สิบสามตุลามันหยุดอยู่ว่าวันเสาร์
หยุดมึงมึงมึงขับเกี่ยวขับยัง
วันหยังวันหยังมึงเบิ่งไปกิน
มันยี่สิบสามตุลามันหยุดเว้ย
ยี่สิบสามตุลา
มัน
เออ
มันปียะ
หยุดสามมือ
เรื่องมันหยุดเนี่ยบอก
ยี่สิบสามตุลา
ยี่สิบสามยี่สิบห้าบ่
ถามกู
เจอกันยี่สิบสามตุลาดีป่าวะ
หาแต่มันหยุดอย่างเดียว
ดีป่ะ
ไปไปจะไปไหน
บอกมือซะก่อนชัวร์
เมืองการเมืองการ
ไปเมืองกาญ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เอาในวันแต่งงานสิงั้นแต่งของสัน
เฮ้ยสุขสันต์แต่งเมื่อไหร่วะ
เออสุขสันต์โทรหาสุขสันต์เนี่ย
สุขสันต์แต่งเมื่อไหร่วะ
ดูใจดูได้ดีป่ะ
สุสัน
วันอาทิตย์
จะอยู่ เวียดนาม
เวียดนามเวียดนาม
มอมันบอกมืออาทิตย์ที่แล้วก่อนน่ะนี่มันโทรหาฉันมันซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉัน
เขาเหมือนเศร้าเขาก็เห็นเพชร
แต่งวันอาทิตย์ยี่สิบยี่ห้ายี่ห้า
สิทวงของขวัญวันเกิดมัน
ตอนแรกไปเมืองการกลับมาแต่งกับท่านเลย
แล้วมันแต่งอยู่ไหนล่ะ
อ๋อ
มันที่เขามามันที่มาแต่ง
มันแต่งยี่สิบห้าเลย
ยี่สิบห้าตุลา
เขาก็ไปเที่ยวยี่สิบสาม
เอาถ้าไม่มีเบอร์สุขสันต์
เออยี่สิบสามยี่สิบสี่กลับมาท่าน
มันแต่ง
เบอร์เบอร์ตอนนี้โทร
เอาไปขึ้นบ่
มันวันเสาร์เลย
ไปเบอร์เวียดนามเนี่ย
ไหน
โทรไปเวียดนาม
บ่มีเบอร์เวียดนามฉันก็บ่มี
เออ
เดี๋ยวว่าเลิกค่ะ
วันเสาร์หวยยี่สิบสามหลังกูจำได้อยู่
แต่ยี่ห้ามัน
เอาต่อกันเลยเออ
ยี่สิบห้าวันจันทร์
เป๊ะ
ไปเที่ยววันเลิกท่าเหรอ
เอามาไปกิน
เครื่องเธอเครื่อง
พอแล้วไอ้ที่เออดีก็การมาไปเที่ยววันเลิกท่า
แต่ยิงเขาเครื่องฉัน
แน่
เธอเธอกับฉันยังยังยังต้องกินกันอีกเยอะเธอ แต่ได้อยู่โรงพยาบาลเลย
นี่
ที่เรราชเลยมั้ย
ออกอากาศสดๆ
อยู่โรงพยาบาลศิริราช
เนี่ย
กูกูไปตรวจตากูยังว่าเอ้าคิ้วกูจะ ว่ามันคิ้วลอยกลัวจังไรกูยังอยู่คิ้วที่สาม
สุดยอดนะโอ้ยรัดคิวเลย
เดี๋ยวมือหลังมีพยาบาลมี
เดี๋ยว
ขอเบอร์นะ
พยาบาลคนหนึ่งเนี่ยเอาเบอร์ไป
ขอเบอร์
อ่า
จับไว้เอาให้
พอเบอร์ไว้
เดี๋ยวโต๊ะข้างๆก็ได้ยินหรอกเดี๋ยวโต๊ะข้าง
โยโร โยโอพีดีโย
ยี่สิบสามมันตรงวันศุกร์
โยตาโยตาโอพีดีอ่า
เหรอศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ว่าติดตามมือพอดีเออเอาเลยเอาเลิกเลิกดีเลิกดีเลิกดี
วันวันอาทิตย์ยี่สิบห้าพอดีไหม
วันศุกร์
โอ้เลิกดีเอานั่นละมื่อนั้นเลยมื่อนั้นเลยติดต่อประกาศเลย
ปิยะ
เบอร์โทรมาก่อน
ๆให้อยู่ฉันแจกให้อยู่แล้วเธอต้องจ่ายเลี้ยงฉันอยู่แล้ว
เวลาเขาไว้ว่าการดีบ่
เอามื่อนั้นเลยเนี่ยเอา
เสาร์เสาร์วันที่สามเราเดินทาง
ไม่ใช่ปัญหาหรอก
เออ
ไปนอนกินแค่
แล้ววันนี้ฉันต้องดูแลดูแลเมียฉันด้วยดูแลกิ๊กอีกเหรอเนี่ย
ตีสี่เท่ากับครับ
ดีเลยอ่ะดีเลย
ดีบ่
ใกล้ๆกันมูจักได้ว่าต้องดูแลเมียฉันด้วย
เพราะว่าเขาเรียนตีสี่
โอเคเลย
แล้วก็ดูแลกิ๊กอีกนะเนี่ย
เขาเขาหยุดที่สามเดี๋ยวนั้นหยุด
ตกลงตกลงบ่ไปเอ้บ่บ่ไป
ตกลงยี่สาม ได้
โอเควะ
เอาบักนาวมัน
ภูเขาวะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
บอก
ได้ปะ จองแค่
จองไว้เลย
จองห้องยี่สามยี่สามตุลาวันปีป่ะ
ที่สามตุลาบ่
มันลองเกี่ยวมันสิ
ลองลอง weekend มันจองยาก
บ่โทษอีกทีนึง
เนี่ยมันเป็นอัยการจองว่าอะไรมันหูไป
เออ
มึงโทรหากู
มีบารมีอยู่
กูว่าโทษกูบอกมึงตอนนี้เลย
จองกันตอนนี้เลยเนี่ยเออ
นี่หมู่สิบคนจะไป
มันสิบประมาณสิบคน
อ่าเนี่ย confirm แล้ว
บังกะโลสองห้อง
ปากกะโลสองห้อง
อ่าอ่าอ่า
ห้องใหญ่เลย
ถามมาถามมาน้องไปบ่
มึงไปหาออกไว้
ถามดู
กูให้หน้าที่มึงตรงนี้ยี่สิบสามกูจะไปก็มูนี่สิ
เออเออเนี่ยไป
สิบคนเนี่ยบ่
มีมติแล้วเป็นมติ
เออ
อาทีไรก็นั่นอาทีไรก็นั่น
เอกฉันท์แล้ว เออ
เอา จองไว้
จองไปเลย
ยิ่งสิบผู้ชายสิบยี่สิบคน
อ่า
เอาไพ่ไปนะโอ้ย
นี่ <laughs> อยู่แล้วเนี่ย
มึงก็ต้องห่วงหรอกอ่ายี่สิบสามตุลานะถือว่า
โอเคไหม
confirm มาได้เลย
อ่า
มึงมึง confirm อีกทีนึงไอ้ควายกูลืมกูเมาแล้วเนี่ย
เนาะเดี๋ยวจะเรื่อย
บอกให้ให้เพื่อนยี่สิบสามตุลาได้เดี๋ยวจะให้มันยกไปจองรีสอร์ท
เอาเพื่อนก็หัวสุขสันต์ตั้งแต่เจ้าจะแต่งงานมันก็มาเห็น
นี่เด้ ทุกสันยี่สิบห้า
มันก็มาเห็นโทรบอกฉัน
ๆอ่า
มันอยู่ในเว็บเดี๋ยวถ้าไปเปิดในเว็บ
เนี่ยมันผู้ใดผู้สาวมันผู้ใด
เธอเขาแค่เว็บถามดู
ผู้สาวมันผู้ใด
เขาเห็นอยู่
เออ
มันถ่ายรูป
แม่ตา
wedding ว่าหลัง
ผู้สาวมันผู้ใด
บอก
อัลบั้มภาพแรกเลยเปิดเศร้า
เอาแบบเอาแบบ
มีมั้ง
ตัวอยากเห็นบอสจะเอาอินเทอร์เน็ตมาเปิดให้เบิ่ง
เอาแบบ เอาแบบ ล่องแพไปแล้วก็ไปนอนบังกะโลกันบ่
เออ
แบบนั้นละเออเนี่ยละ
มันจะบ่แพง
อืม
อย่าไปนอนหนองแพงแพง บางกะโลอยู่ข้างสระแม่น้ำน่ะบอกเมียตัวเลย
เออ
เออ
พี่พี่แห่งดี
เอ๊ะ <laughs> ดีมาก
บ่ฟรีหรอกทำเต็มที่แล้วถือว่าไปเที่ยว
อ่า
พักผ่อน
แม่คือโสดอีกแล้วงั้นนี่
คือเขาจะเดินทาง
นี่
ต้องเฝ้าเลิกกับเมียกูไว้หน่อย
ประมาณตอนเช้า สักเก้าโมงเที่ยงไปถึงหนึ่งประมาณสักบ่าย
แต่วันศุกร์อ่า อืม
ของยี่สิบสามเนาะ
เออยี่สิบสาม
ยี่สิบสามตุลา
ร้อนหยุดอยู่แล้วแล้วเขาก็กลับเช้าวันที่ยี่สิบสี่พายุต่อพายุ
เออ โอ้โปรแกรมมาเลย
กับเศร้ายิบสี่กับสายๆแบบบ๊ายบาย
ได้รับปากกูแล้วว่าไปกูตัดเขาเป็นเพื่อน
เออประกัน บันทึกไว้แล้ว
นะ
ไหนวะเนี่ย
เอ้ย
อาซาไปป่ะเนี่ย
เอ้ยวันนี้เพื่อนๆกลุ่มไอ้เค
ไปไปไป มีมติว่า
พี เอสบางกอก
อ้วน
เอ้ยเพื่อนๆ เค พี เอส บางกอกมีนัดกัน
ไอ้เอบอกว่าไอ้เอบอกว่ามึงจะตัดข้อเป็นพีเป็นพี่เป็นน้องบอกว่า
เออ
เออ
ไอ้เอบอกว่า
<laughs> ครับพี่น้องไป
ฟังก่อนมึงอ่านไป ในวันนี้กลุ่มเพื่อนๆ เค พี เอส บางกอก ก็จะไปรวมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สาม
ที่กาญจนบุรีวันที่ยี่สิบสาม คนไหนสนใจก็ลงรายชื่อได้
ตุลาตุลา
แจ้งแจ้งเลยที่เว็บ
ที่แจ้งเจ้าที่เว็บได้
เดี๋ยวเมียที่จ่าเตี้ย
เอา
ที่จะเยอะอ่า
หรือที่จัดเนี่ย
วันนี้เรากินกันพรุ่งนี้ก็ลงเว็บเลย
นี่คืนนี้ลงเว็บเลย
ก็ลงเว็บเลยเนี่ยสดๆเนี่ย
ลงเว็บเลยเพราะฉะนั้นเป็นวาระที่สาม
ครั้งที่สามอ่า
ที่เราจะเจอกัน
เดือนตุลา
จากเค พี เอสบางกอก
เฮ้ยบางกอก
ทีวีบางกอกหนุ่มบางกอก
จบแล้วคนละพัน
สรุปคือสรุปคือเปิดบัญชีเหล่าเงินเข่า
ครับมือไปเปิดบัญชีเลยครับ
อ่าอ่า เดี๋ยวบอกแจ้งมาเลขบัญชี
เรื่องที่สองเรื่องเสือ
เรื่องเสือครับ
เรื่องเสือนี่ต่างหากมันบ่
ครับเรื่องเสือไปอยากซื้อก็ซื้อ
ก็ก็ทำขึ้น
อืม
หันบ่ถึง
มาแล้วเขาจะจับตัวก่อน
หันบ่ถึงร้อยตัวบ่เฮ็ด
อ่า
แต่ละไม่ว่าไม่ต้องทำไม่ก็ต้องรอ confirm อย่างประมาณ
ต้องขอ confirm หมู่ใครต้องการเสือให้เจ้าเว็บกลับมาประมาณหนึ่งเดือน
อ่า
แบบ
แต่ว่าตอนนี้
หาหาหา
ของพรทีวีนี่จะเอาเงินที่พวกเข้าร่วมกันเนี่ยให้พรทีวีก่อนสามพัน
หาจำนวนคน
อ่า
โอเคป่ะ
จะซื้อกันบ่ อ๋อเดี๋ยวก็สั่งกับน้องก็ต้องโทรมาบอกหรือว่าแจ้งพี่ว่าน้องอยากได้จักโต มารวมกันกันคืออย่างหน่อยต้องต้องประมาณร้อยหนึ่งเงินบอลจะเฮ็ด
เออร้อยหนึ่งจะเฮ็ด
เอาอย่างนั้นบ่
เห็นบ่ทำพูดถึงร้อยตัวผู้อยากเฮ็ดอ่ะ
หนึ่งร้อยตัว
ตัวหนึ่งเท่าไหร่บอกไปเลยว่าตัวละห้าร้อย ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อยมันแพงไปนะ
ไม่ได้เอาค่าเสื้อเอาค่ากองทุน
คนเขาจะ
เอาสองร้อยหรือสามร้อยเอา
ก็มันแพง บ่แม่นหรอก
เอาสามร้อยป่ะเอา
ต้องแบบคิดคิดนิดนึงนะ เออ คัน เพราะว่าบางคนมันก็บ่ว่า อย่าง อ้ายบอกเรื่องบัญชีอ้ายต้องเฮาบ่ได้ว่าเด้อเฮาต้องต้อง
เฮ้ย
ละเอียดจักหน่อยเด้อเพราะว่ามันบ่มันบ่ได้แต่เฮาหมู่เฮาเด้เพราะว่าเพื่อนอีกหลายสิบคนไง
ต้องสอบถามคนจ่าย
เขาต้องเขาต้องแจกแจงบัญชีให้ดีเด้อ
คือจั่งซี้
อืม
เรื่องเงินเฮาบ่มีปัญหาแล้วหมู่ก็บ่มีปัญหาหันไผมีปัญหาคนนั้นเอาไปเฮ็ดเพราะว่าเฮาเลยบอกว่า
โปร่งใส อ่า
ผู้มีไผเกี่ยวกับจับเรื่องเงิน แต่เฮามีหน้าที่บอกว่าเฮาเป็นธนาคารเนี่ยเฮาสามารถตรวจสอบบัญชีได้
อืม
มีสมี statement ให้เบิ่งพร้อม